อ่านี่คือประชุมครม.นะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของตำแหน่งว่างทางการเมือง
อืม
นะครับที่สี่กุมารแล้วก็นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยนะครับได้ประกาศลาออกไปโดยครม.ล่าสุดนะครับก็ได้มีมติในการเห็นชอบแต่งตั้งรักษาราชการแทนรัฐมนตรีหลังจากสี่กุมารแล้วก็นายสมคิดเนี่ยลาออกครับ จากกรณีที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมกับกลุ่มสี่กุมารนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาและนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เข้ายื่นใบลาออกจากตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลล่าสุดครม.เห็นชอบแต่งตั้งรักษาราชการแทนรัฐมนตรีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีรายชื่อใครกันบ้าง ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายเทวัญลิปตพัลลภ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนนายอุตตมะสาวนายน ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาราชการแทนนายสุวิทย์เมสินทรีย์ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายจุติไกรฤกษ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาขออภัยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รักษาราชการแทนหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลครับ
อืมนะคะนี่ก็คืออัปเดตตำแหน่งล่าสุดนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ